ราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่ของตัวเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์
เราจะมาจัดอันดับราศีดวงดีประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ครับ
ค่ะ เรามาเริ่มที่อันดับที่1กันเลยนะคะ
ครับผม
ใครจะมาอันดับที่1นะคะอันดับที่1ประจำวันนี้งวดนี้นะคะ
ครับ
ก็คือชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ยินดีกับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ
ครับ
เพราะว่ารอบนี้คุณได้อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีโชคจากอะไรบ้างนะคะชาวลัคนาราศีเมษ
ครับ ครับผม
คุณจะมีโอกาสนะคะ มีโชคนะคะ จากการเดินทางทั้งไกลและใกล้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่างวดนี้คุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะ
อืม ครับ อืม
ไม่ว่าใกล้หรือไกลนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดไปเห็นตัวเลขหรือไปเห็นหมายเลขที่อยู่ข้างทางก็หยิบติดไม้ติดมือมานะคะเพราะนั่นอาจจะเป็นโชคลาภของคุณก็ได้นะคะ
อืมครับผม ครับ
ในกลุ่มแวดล้อมเราหรือคนที่รอบตัวเราเนี่ยใครที่มีอายุมากสุดนะคะ
ครับ
คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากเขาเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษในกลุ่มหรือคนแวดล้อมของคุณใครที่มีอายุน้อยสุด
อืม
อันนั้นก็มีโอกาสให้โชคให้ลาภคุณเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในสังคมของคุณไม่ว่าคนอายุมากสุด
ครับ ครับ
คนอายุน้อยสุด ถ้าเป็นโหราของเราใครอายุมากสุดอาจารย์จมื่น
อาจารย์ปาง
แล้วถ้าเป็นน้อยสุด
อ่า อาจารย์แอน
เพราะงั้น
นะ
นะคะ ใครอายุมากสุด ใครอายุน้อยสุด มีโอกาสให้โชคให้ลาภชาวลัคนาราศีเมษงวดนี้ค่ะ
ครับ ครับผม มาอันดับที่สองครับ
ค่ะ
อันดับที่สองคือชาวลัคนาราศีมังกรครับ
เย้ ยินดีด้วย
ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรัก คนรักไปไหนมาไหนเอาของมาฝากเอาโชคมาให้เอาลาภมาให้นะครับ
หรือเขาถูกลอตเตอรี่เลย เราก็พลอย
ลอยได้กับเขาแฟนได้เราก็ได้
ถูกต้อง
นะฮะคนที่เราชอบคนที่เราสนใจอยู่เราก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภกับเขาได้เหมือนกัน
โอเค
นะครับแล้วเกณฑ์ที่สองก็คือ มีโชคร่วมกับคนรักนะครับชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับคนรักนะครับก็คือหุ้นกันกับแฟนนี่แหละหุ้นกันกับคนรักหุ้นกันกับคนที่เราชอบนะครับ
โอเค
ที่สามก็คือเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเอาโชคเอาลาภมาให้
อ๋อ โอเคนะคะ
ใช่เพื่อนเดินทางไปเที่ยวเอาโชคมาแบ่งอย่างนี้
เฮ้ย เราติด เราอาจารย์ศรีแบบ เอาว่าหมื่น เอาหมื่นเนี่ย พี่มี2ใบ 2ใบเอาเปล่า
คนละใบ
เอาเปล่า นะคะ โอเคนะคะ
จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกหาตัวหาร
<laughs> พี่จะหาตัวหาร
ก็เลยมาแบ่ง6 ล้านให้เราซะ
กลายเป็นว่า อ้าว แต่ที่เราจะได้12ล้านตายแล้วอาจารย์จะหมื่นได้อีก6ล้าน
เนี่ยเดี๋ยว 6ล้านเลย
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รวยด้วยกัน
<laughs>
อ่ะ โอเคนะคะไปดูที่อันดับที่ 3เลยแล้วกันนะคะ
ครับผม ราศีครับผม
ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ นะคะยินดีด้วยนะคะกับชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกับราศีเมษคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลนะคะเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ อืม
ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะได้เดินทางไกลหรือเดินทางก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ก็ดูไว้ว่าหมายเลขไหนหมายเลขทะเบียนรถหมายเลขอะไรหมายเลขเบาะที่นั่งก็ว่ากันไปนะคะเพราะหมายเลขเหล่านั้นเป็นหมายเลขให้โชคของคุณนะคะอีกอันนึงนะคะก็คือมีโอกาสมีโชคมีลาภจากที่ทำงานนะคะโดยเฉพาะย้ำเพื่อนร่วมงานที่อายุมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะชาวราศีพฤษภทุกท่านถ้าเกิดว่าไปที่ทำงานแล้วมีโอกาสได้พูดได้คุยหรือ
อืมอืม อืม ครับ อืม ครับ อืมครับผม อืม อ่าครับ อืม
ใครก็แล้วแต่ที่อายุมากๆที่สุดในที่ทำงานเราขอเลขเขาก็ได้หรือเขามีอยู่แล้วเงี้ย
อืมโดยเฉพาะ
ก็ยิ่งดี
โดยเฉพาะที่แบบอาวุโสหน่อยแล้วมีโชคมีลาภบ่อยๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์เลื้ย
โดยเฉพาะพ นเดิมเขาก็โอเคเป็นคนมีโชคลาภเนี้ยตามเขาหน่อยงวดเนี้ยน่าจะไม่พลาดนะคะอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ นะครับ ราศีที่สี่ได้แก่ราศีพิจิกครับ
เย้
ราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่ของตัวเอง
อืม
บ้านเลขที่ที่ตัวเองอยู่ประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นหอพักคอนโดหรือว่าบ้าน
อ่า อืม
ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็จากรถที่ใช้เดินทางไกล
อือหือ
ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัว
อือหือ
รถประจำทางรถเพื่อนรถญาติรถใครก็ได้ที่เราโดยสารไปด้วย
อืม อ่า อ่าโอเคนะ
นะครับเป็นโชคเป็นลาภให้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
อย่างสุดท้ายก็คือเลขธนบัตร
โอเค
เลขธนบัตรเนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นเลขเงินขวัญถุง
อืม
นะครับคุณอาจจะเก็บได้ก็ได้
อือฮึ
อาจจะติดอยู่ข้างฝาบ้านคุณก็ได้
อืม
อาจจะเหน็บอยู่ใต้หิ้งพระก็ได้
อืม
ที่ภรรยาหรือสามีคุณซ่อนไว้แล้วคุณไปเจอก็ได้นะครับมีเกณฑ์เหมือนกัน
อืม ซึ่งซึ่งถ้าเป็นงวดที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้สนใจนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หมายเลขมีโชคแต่ถ้าเกิดงวดเนี้ยถ้าคุณมีโอกาสนะเหลือบดูหน่อยนะคะ
อืม ใช่ ต้อง ต้องให้ความสนใจแล้วล่ะ
ช่วยความสนใจในงวดนี้นะคะ
นะครับ ครับ
ลำดับที่5 นะคะก็คือชาวลัคนาราศีตุลค่ะ
ครับผม เย้ ยินดีกับชาวราศีตุลนะฮะ
ชาวลัคนาราศีตุลนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากบริวารนะคะหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณไม่ว่าอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ถือว่าคนรอบตัวหรือเป็นบริวารเราทั้งสิ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มีโอกาสมีโชคจากอะไรอีกสัตว์เลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้น
อืมครับ
ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยงวดนี้ถ้าเป็นชาวลัคนาราศีตุลอาจจะแบบว่าทำอะไรแล้วอันลูกช่วยหยิบให้แม่หน่อย
อืม อืมครับ
<laughs> เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสมีโชคจากสัตว์เลี้ยงด้วยมีจากอะไรอีกนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
ครับ อ่าครับผม อ่าครับ
หรือว่าไม่ใช่คนไทยแท้นั่นแหละเอาง่ายๆนะคะลูกครึ่งจะครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าไม่ครึ่งก็ได้เอาแบบต่างชาติล้วนๆเลยก็ได้นะคะคุณมีโอกาสมีโชคจากเขานะคะอาจจะให้เขาหยิบให้
อ่า ครับ ครับ อืม
หรือเธอจิ้มจิ้มให้ฉันหน่อย
อืมใช่ครับใช่ใช่
นะคะเพราะงั้นก็ขอให้มีโชคมีลาภค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะคะ
ครับ ครับผมราศีที่หกครับราศีกันครับ ราศีกันมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพ
อืม
นะครับสุขภาพตัวเองก็ได้หรือคนรอบตัวก็ได้ที่มีปัญหาสุขภาพนะครับเพราะว่ามันพ่วงถึงคนป่วยด้วยเลขสุขภาพเลขคนป่วยนะครับ
อือฮึอือฮึ อ๋อ โอเค
คนป่วยใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งยิ่งถ้าตัวเองป่วยหรือว่าไปหาหมอมา
อืม อืม
เลขใบเสร็จอะไรซองยาอะไรเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้หมดเลยนะครับ
อืมทุกขลาภทุกขลาภ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับชาวราศีกันที่เลี้ยงสัตว์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะทดลองดูก็ได้เนี่ยใน
อือฮึ อ่า
TikTok ก็ทำกันเยอะแยะไป
อืม
เลข1 ถึง 10มาเอาลูกคาบให้แม่หน่อยอะไรก็ว่าไปนะ
<laughs>
แล้วก็อย่างสุดท้ายของชาวราศีกันนะครับมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์จากหวยต่างชาติ
มาดูที่อันดับที่7นะคะชาวลัคนากรกฎค่ะ
ครับผม ครับ
นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ
ครับ
ได้มีโอกาสหรือมีโชคจากหมายเลขแห่งความเป็นความตายนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งความเป็นความตายเนี่ยอาจจะไม่ข้องเกี่ยวกับเรานะอาจจะไปเห็นไปเจอหรือ่ว่าเราไปเป็นคนรอบตัวเราก็แล้วกันเนาะง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นหมายเลขเหล่านี้เป็นโอกาสที่เป็นหมายเลขมีโชคของคุณนะคะ
อืม ใช อืมครับ ใช่
อ่ะมีได้จากอะไรบ้างได้จากความฝันนะคะชาวลัคนากรกฎช่วงนี้ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้จากความฝันของคุณนะคะเป็นเลขที่มีโชคนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
มีโอกาสได้จากอะไรอีกเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ
อืม
อ่ะสมมติเราฝันเกี่ยวกับตัวเองอันเนี้ยนะจัดไปนะคะอายุเอ่ยรอบเอวเอ้ยรอบเอวไม่ใช่
ครับ รอบเอวไม่แน่นอนช่วงนี้
รอบเอวไม่แน่นอนช่วงนี้ขึ้นลงเร็วมากนะคะ
ครับ <laughs>
เพราะนะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ซิกเซนส์ความฝันเกี่ยวกับตัวเองนะคะ
ครับ
คุณมีโอกาสมีโชคซื้ออะไรเลยที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองทั้งหมดนะคะ
ครับผม ครับ
มีอะไรอีกนะคะเลขเดิมแสดงว่างวดที่แล้วอะไรที่เราแบบมั่นใจมากนะมันไม่ออก
อ่า นั่นแหละเลขที่มั่นใจงวดที่แล้ว
<laughs> งวดนี้ เลขที่มั่นใจงวดที่แล้วมีโอกาส
ครับ มาราศีที่8นะครับราศีมิถุนครับ
เย้
ราศีมิถุนนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขใบเสร็จต่างๆนะเนี่ยช่วงวันที่1เนี่ยมาเนี่ยเยอะเลยใบเสร็จ
อืม อืม ค่าน้ำค่าไฟ
<laughs> เน้นนะครับโดยเฉพาะค่าน้ำนะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากใบเสร็จโดยเฉพาะใบเสร็จค่าน้ำนะครับ
อืม เออเกี่ยวกับน้ำ
ครับผม
อืม
แล้วก็เลขปฏิทิน
อือหือ
เลขที่เขาชอบให้ตามปฏิทินน่ะ
อืม
ถ้าชาวราศีมิถุนมีปฏิทินที่บ้านนะครับลองไปเปิดดู นะครับ
แล้วเวลาอ่านนะ
มีเกณฑ์
เวลาอ่านนะโหหลายเลขเป็นได้ทุกเลขเลย
ผมนี่ไม่มีจินตนาการในการดูเลขปฏิทินเลยนะเอาจริงๆนะฮะอย่างที่3ก็คือมีโชคจากการเดินทางไกล
<laughs> อ๋อ
นั่นก็หมายความว่าเดินทางไกลแล้วไปได้โชคเดินทางไกลแล้วไปมีโชคนะครับ
อืม อืม
หรือมีโชคจากคนทางไกล
อืมฮัลโหล
ถ้าวันนั้นน่ะใช่ถ้าวันนั้นน่ะเช้าวันที่1 เมษายนเนี่ยถ้ามีคนทางไกลติดต่อมาหาเนี่ย
อืม อืม
ถามเลย
อืม
ถามเอาเลยนะครับมีโชคแน่นอนครับ
อืม ลำดับที่9นะคะ
ครับ
ราศีกุมค่ะ
ครับ
ชาวราศีกุมนะคะ ก็มีโอกาสมีโชคมีลาภได้จากทุกขลาภเช่นเดียวกันอย่างเช่นหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆ
ครับ อืมครับ
อุบัติเหตุต่างๆนะคะ
อืม ครับ
เพราะงั้นอะไรที่หมายเป็นหมายเลขที่เกี่ยวกับทุกขลาภนะคะ อุบัติเหตุอาจจะเป็นข้องเกี่ยวกับตัวเราหรือคนรอบตัวก็ได้นะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหมายเลขเหล่านั้นมีโอกาสให้โชคชาวลัคนาราศีกุมนะคะ
อ่าครับ
ได้จากอะไรอีก ได้จากการเดินทางนะคะ
อืม ครับ
เป็นการเดินทางของคุณนะคะก็มีโอกาสให้โชคให้ลาภเช่นเดียวกันนะคะ
อืมอืม ครับ
เลขจากอะไรอีกนะคะ เลขจากใบแจ้งหนี้นะคะ
ครับ
แสดงว่าเหมือนมิถุนเมื่อกี้
อืมครับ
<laughs> ใบมาละค่าน้ำค่าไฟใบเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขเหล่านี้นะคะ เป็นหมายเลขที่คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภ
ครับ
สุดท้ายนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยฝันแม่นนะคะ มีโอกาสมีโชคจากความฝันของคุณ
ครับ อืม ราศีที่10นะครับราศีธนูครับ
เย้
ราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขตั๋วเดินทาง
อ่า
เลขรถตั๋วรถตั๋วเรือตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆมีเกณฑ์หมดเลยนะครับเป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวราศีธนูนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
เลขที่เกี่ยวกับสุขภาพ
โอเค
นะครับเลขเตียงเลขรถพยาบาลเลขที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อืม
ได้หมดแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับความตายไปงานศพมาล่าสุดเมื่อไหร่
อืม อืม อืม
เลขโลงเลขอายุเลขศาลาอะไรก็ว่าไปมีเกณฑ์ได้หมดเหมือนกัน
อืม อืม ลำดับที่ 11 ค่ะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
ครับ
ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เลขให้โชคของคุณก็คือหมายเลขที่แบบว่าปุ๊บปั๊บ
อืมครับ
ฉับพลันนะคะ
ปุ๊บปั๊บรับโชค
อาจจะเห็นเลยอ่ะ โอเค โอเคไม่เรื่องมาก
อ่า
ตัวนี้ ตัวนี้ จบนะคะ เลขที่ถูกยัดเยียด สมมุติเราไปนั่งทานอาหารเนาะ
ใช่
เอาไหมครับเพ่ เอาไหมครับเนี่ย เหลือใบเดียวใบสุดท้าย แต่ข้างหลังมีเป็นปึ้ง
<laughs> เราเชื่อเซนส์แรกก่อนเชื่อเซนส์แรกเชื่อประโยคแรกก่อน
เราเชื่อ เราเชื่อว่าใบเดียวนี้แหละ งวดนี้แหละเราจะถูกนะ
<laughs>
จัดไปค่ะ ก็คือถูกยัดเยียด
ครับ
<laughs> มีอะไรอีกนะคะ
ครับ
มีเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะหรือ
ครับ
อุบัติเหตุ นะคะ เพราะงั้นหมายเลขนี้ก็เขาเรียกทุกขลาภเนาะนะคะ
ครับ
ถ้าเรามีอะไรที่มันเสียไป
อืม
เดี๋ยวเราจะได้คืนจากเลขเหล่านี้นะคะก็จัดไปนะชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
อืมต้อง ครับผม มาปิดท้ายที่อันดับที่12นะครับชาวราศีมีนครับผม ชาวราศีมีนนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ
อืม อืม
ร่วมกับคนอายุน้อย นะครับก็คือนั่นแหละแจมกับเขาร่วมกับเขาก็มีเกณฑ์กับเขานะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโชคมีลาภจากความฝันของคนอายุน้อยที่อยู่ใกล้ตัวกับเลขสุดท้ายนะครับสำหรับชาวราศีมีนก็คือเลขสายมูต่างๆเลขที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนะครับอันดับที่6ถึง12เนี่ย
อ๋อ อืม อืม เอ อืมอืม อ่า
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโชคนะครับ
ใช่ค่ะ
เราบอกว่าทุกๆราศีจะมีเกณฑ์มีโชคจากเรื่องอะไรแค่ 5ราศีแรกที่เราบอกนั่นน่ะเด่นชัดมากในงวดนี้เท่านั้นเองนะครับแต่ทุกๆราศีมีเกณฑ์มีโชคเหมือนกันหมดครับ
อืม ใช่ ใช่ ขออวยพรให้ทุกลัคนาราศีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ
อืมครับ
โดยเฉพาะคนที่พื้นดวงมีอยู่แล้วนะคะ 5อันดับราศีแรกไม่ควรพลาดในงวดนี้ค่ะ
อืม ครับ ต่อให้ไม่มีพื้นดวงอยู่แล้ว ก็ขอให้มีโชคมีลาภเหมือนกันในงวดนี้ครับ แล้วพบกันใหม่งวดหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ